สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูการทำเคาน์เตอร์บาร์นะครับ พอดีที่ร้านเนี่ยกำลังตกแต่งร้านใหม่แล้วก็กำลังทำเคาน์เตอร์บาร์อยู่ ในช่วงแรกที่เริ่มทำเนี่ยพอดีโทรศัพท์มีปัญหานิดหน่อย คือไม่มีพื้นที่สำหรับทำวิดีโอเลยนะ ก็เลยเพิ่งมาทำวันนี้ก็อธิบายย้อนหลังไปว่าโครงสร้างภายในนี่สร้างด้วยเหล็กนะ เป็นเหล็กซิงค์นะ เป็นเหล็กซิงค์นะ เหล็กบางๆนี่แหละ ต่อขึ้นมาเป็นตัวโครงภายในนะ พอตัวโครงภายในเสร็จแล้วก็นี่ข้างบนนี่ก็จะปูไว้ด้วยเหล็กซิงค์เช่นเดียวกัน ส่วนข้างๆตอนนี้ก็คือเป็นแผ่นยิปซัมนะ แผ่นยิปซัมอย่างหนานะ ปุเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็มีตัว L เนี่ยนะฮะ เป็นเหล็กฉากสำหรับวางเตรียมรอรับเคาน์เตอร์ที่มาวางข้างบนนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปเหลือแต่ปูไม้อย่างเดียวนะครับ แล้วปูไม้ส่วนข้างหน้าก็ไม่แน่ใจว่าจะมีการแปะโมเสสหรือเปล่า นี่คือไม้นะฮะ ที่จะเตรียมมาตำวางบนเคาน์เตอร์นะฮะ ที่จะมาวางบนเคาน์เตอร์ตัวนี้นะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นเคาน์เตอร์ไม้นะฮะ ก็กว้างขวางพอสมควรนะครับ เป็นเคาน์เตอร์บาร์ ด้านหลังเนี่ยต่อไปก็จะเป็นมีมีเหล้าวางเรียงรายเต็มเคาน์เตอร์ไปหมดนะครับ นี่ตรงมุมก็จะมีปิด ปิดด้วยเหล็กฉากเช่นเดียวกันเหล็กซิงค์ปิดมุมไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ สนใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีอะไรใหม่ๆดีๆก็เดี๋ยวจะนำให้บอกมาบอกกันในตอนต่อๆไปนะครับพบเห็นอะไรสิ่งอะไรก็จะนำมาบอกแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ การทำเคาน์เตอร์บาร์ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ประมาณนี้เทคนิคก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ก็เดินท่อเดินสายท่อแก๊สท่อสายไฟท่อน้ำนะครับ